วันเช็งเม้ง <laughs> วันดีนี่ วันบรรพบุรุษ นี่ เพราะว่าบรรพบุรุษหัวโตมาปีหนึ่ง เพื่อจะได้กิน ปีละครั้ง อดมา364 วัน ได้กินวันเดียว เอ๊ะเดินทำไมหลังงอ อ๋อหัวโต หัวมันหนักเลยเดินงอ แต่วันนี้วันอิ่ม หลังจากถือศีลอดมา364 วันเนี่ย ที่จริงถ้าจะให้ถูกหลักวิชานอกจากเรามาจากวันนี้ที่บรรพบุรุษนะจ๊ะ ต้องทำบุญให้ท่านทำบุญกับเนื้อนาบุญด้วยนะจ๊ะจึงกุศลยังมีกำลังส่งไปถึงท่าน ถ้าท่านไม่ได้อยู่ตรงนั้น เราก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ท่านทุกวันเลย365 วัน ถ้าท่านอยู่นั้นท่านก็กินแค่ครึ่งเส้น แต่ถ้าอยู่ตรงนั้นท่านจะมีวิมานดินหรือบางทีไม่มีด้วย วิมานบนดินเราคงเคยได้ยินนะเพลงนี้โอ้โหดังแต่ไม่เปิดได้ฟังเดี๋ยวเวลาไม่พอ ถ้าอยู่ตรงนั้นก็เป็นภูมิ ซึ่งมีระดับล่าง ระดับโลโซ ระดับกลางและระดับไฮโซ นี่นะจ๊ะ ระดับไฮโซก็ไม่มากินหรอก ถ้าจะกินกันระดับโลโซเนี่ยคือโซโซ โซมาก อดจนหัวโตนั่นแหละ